ภารกิจวันนี้ พาช่างมาแก้กระเบื้องหลังคาให้ลูกค้า เนื่องจากลูกค้าบอกว่ามีหลังคาบางจุดที่มันรั่ว ก็เลยมาแก้หลังคา เปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับ ปรากฏว่ากระเบื้องหลังคาแตก เนื่องจากบางทีช่างเหยียบแล้วแตก แล้วลืมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ปกติโครงการมีรับประกันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ให้ลูกค้านะครับ แดดร้อนมากเลยวันนี้ แต่ช่างสุดยอดเก่งมากเลยนะครับ